สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรังค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะวันนี้วันทำงานวันสุดท้ายของใครหลายๆคนแล้วบางคนบอกว่าโอ้โหหมดพลังตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่เป็นไรค่ะสุดสัปดาห์นี้คุณไปเพิ่มพลังเสริมพลังและเติมพลังกันได้เพราะอาจารย์คฑาชินบัญชรจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวได้ไปไหว้พระได้ไปรับพลังบวกได้ว่าแต่วันนี้อาจารย์คฑาชินบัญชรจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนติดตามไปด้วยกันในช่วงท่องเที่ยวรับพลังบวกพลังศรัทธากับอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ
ปี 2569 นี้แค่มูอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเร็วและแรงด้วย ภารกิจวันนี้ผมจะพาคุณไปเก็บชิ้นส่วนแห่งพลังดราก้อนฟิลสะสมบารมีมังกรให้เต็มถังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปประกอบร่างความเฮงกันเลยครับ ไป จุดที่ 1 อุทยานหินเขางู จุดแรกเช็คโครงสร้างกันก่อนที่อุทยานหินเขางู รับพลังกันเลยจ้า มั่นคงดุจหินผา จ้า จุดที่ 2 ครับ เท่าหงไถ่มีขาที่แข็งแรงแล้ว ต้องมีเกราะที่แกร่งด้วย มาต่อกันที่นี่ เท่าหงไถ่ครับ ม้านิลมังกรมีเกล็ดเป็นเกราะเปรียบเหมือนเซรามิกที่ผ่านไฟจนแข็งแกร่งครับ นี่ไงเจ้าชายกบที่บอก แล้วคุณแม่ก็เติม มงกุฎให้นี่แหละ ตัวนี้เลยจ้า ศิลปะก่อเกิดพลัง ความสุขชุ่มชื้นใจ
หมาบินฮะ
นี่หมาบิน ไม่ใช่หมาบินนะ หมามาเสือซาฮะสามสมพงษ์
ช่วยให้
ที่นี่นอกจากมีชื่อเสียงเรื่องของเซรามิกแล้ว คุณแม่พี่ติ้วทำบะจ่างอร่อยมาก แล้วก็ขนมถ้วยแบบจีนอร่อยสุดๆ โอ่งมังกรแบบใหม่นะ นี่เป็นแบบนี้เลยจ้าโอ่งมังกรเหมือนกันจ้าเป็นตัวเลยจ้านี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงของเจ้าของบ๊ะจ่างที่ผมบอก อร่อยสุดๆจ้า มารับพลังบวกดีๆจากเท่าหงไทยนะครับ ไม่ได้ครอบครองแค่เซรามิกอย่างเดียวนะครับ แต่ได้ครอบครองศิลปะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยครับ แต่เป็นศิลปะระดับโลกจากศิลปินระดับโลกเลยครับ นี่เลยจ้า อธิษฐานจิตเสร็จแล้วต้องมาที่นี่เซียมซีแม่นมากๆแต่ไม่เขย่าติ้วนะเดี๋ยวกระจายหยิบเอาเลยจ้า นี่จ้า มาแล้ว ใบที่ 9 เล่าชัดเหมือนมัจฉาเมื่อกลับกลายเป็นมังกรสัญจรมามีศักดาดำด้นชลทานคนอยู่ไกลมาประสบพบกันเอ่ยได้เจอแจ็คสันหวังแน่นอน เช็คอินจุดที่ 3 ครับวัดมหาธาตุวรวิหารเร็วแค่ไหนถ้าหลงทางก็จบครับเราต้องมาเติม Dragon's Wisdom กันที่นี่ครับวัดมหาธาตุจะเร็วต้องมีทิศทางศาลเจ้าอากงสมอแห่งจิตวิญญาณตลาดโอทาวก่อนจะไปซิ่งในสนามจริงเราต้องมาขอพรผู้ใหญ่แห่งย่านโอทาวกันก่อนครับอีกป้ายคำนับครั้งที่ 1หยี่ป้ายคำนับครั้งที่ 2สามป้ายคำนับครั้งที่ 3ตรุษจีนราชบุรีมูดูอาร์ตลอดท้องมังกรตลอนโอทาวจ้า จุดที่ 4 ตลาดเก่าโคยกี้ร่างกายพร้อมใจก็ต้องพร้อมด้วยตอนนี้ต้องมา warm up กันที่นี่ครับตลาดเก่าโคยกี้ จุดที่ 5 เขื่อนรัชประชาพัฒนาและนี่คือจุดหมายปลายทางของเรารับพลังปีม้ามหาเฮง
ไม่ว่าชีวิตคุณกำลังจมอยู่กับอะไร
จมกับหนี้นอกระบบ
จมกับภาระที่หนักอึ้ง
จมกับธุรกิจที่ต้องสะดุด
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนานไม่ได้รู้จักแค่เมื่อวาน You can do it, you can do it, you can do it ไม่ไหวก็แค่
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เข้าสู่ช่วงคนเที่ยวเป็นที่คุณภารดร ณ นครจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่เหมาะมากๆสำหรับการไปเช็คอินนะคะแต่ละสถานที่จะมีเสน่ห์มีความงดงามที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเที่ยวสายทานสายเดินทางห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงวันนี้จะพากันไปเช็คอินที่ไหนติดตามไปด้วยกันในช่วงคนเที่ยวเป็นกับคุณภารดร ณ นครค่ะ
หากอยากท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ และแฝงไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ มาที่นี่ก็ถูกที่ถูกทางอีกหนึ่งแห่งครับคุณผู้ชม ณ ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ที่ตั้งของถ้ำเฉลยนั่นเองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือคนเที่ยวเป็นนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านครับมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีครับและผมอยู่ที่ถ้ำเฉลยนะครับที่นี้ครับเป็นถ้ำธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็เรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจครับวันนี้เลยพามาชมกันว่าบรรยากาศของถ้ำเฉลยเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามครับ
ย้อนไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่2 ณ ถ้ำแห่งนี้ได้เป็นที่พักและหลบภัย การทิ้งระเบิดระหว่างมีการสร้างทางรถไฟสายมรณะของเฉลยศึกฝ่ายพันธมิตรนะครับ จากเหตุการณ์นั้นถ้ำที่นี่เลยถูกเรียกว่าถ้ำเฉลย ภายในห้องโถงของถ้ำขนาดใหญ่แห่งนี้ มีหินย้อย หินงอกสวยงามตามธรรมชาติ และอย่างที่บอกไปนะครับ ในถ้ำเป็นสถานที่หลบภัยของทหารเฉลยศึกฝ่ายพันธมิตร ตั้งแต่สมัยพ.ศ. 2484 ถึงพ.ศ. 2485 จึงมีร่องรอยต่างๆของการพักอาศัยในมุมต่างๆของถ้ำให้เราได้เห็นกัน
การเดินเข้ามาบนถ้ำเฉลยนะครับคุณผู้ชมก็ใช้ระยะทางอยู่ประมาณ 400 เมตรจากด้านล่างนะครับก็จะมีการเดินขึ้นเขาพอประมาณหนึ่งครับมีขั้นบันไดเดินทางสะดวกนะครับไม่เหนื่อยมาก แต่ว่าพอมาถึงประมาณสัก 400 เมตรก็ถึงทางเข้าปากถ้ำเฉลยนะครับแล้วก็จะเห็นห้องโถงแรกขนาดใหญ่แบบนี้ครับ ถามว่าถ้ำสวยไหมครับก็คือเป็นถ้ำแบบสวยงามตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าจะมีความสำคัญเรื่องราวของ ประวัติศาสตร์เรื่องของเฉลยในสมัยสงครามโลกนั่นเองนะครับที่เก็บเอาไว้ในเรื่องราวต่างๆในถ้ำต่างๆในห้องต่างๆของถ้ำแห่งนี้นะครับไปชมต่อครับ ภายในบรรยากาศถ้ำเฉลยนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างจะโล่งโปร่งครับมีช่องทางลมขึ้นมาจากด้านบนภูเขาแล้วก็ทางที่เราเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นคือจะไม่อบอ้าวมากแล้วก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นของ มูลค้างคาวนะครับจุดต่างๆของในถ้ำแห่งนี้นะครับก็ถือว่ามีหลายจุดที่น่าสนใจนะครับทางมัคคุเทศก์หรือท้องถิ่นเนี่ยเขาจะคอยบรรยายว่าตรงนี้เคยเป็นจุดอะไรในเมื่อสมัยก่อนเมื่อ 80 กว่าปีที่แล้วสมัยที่มีเฉลยศึกเฉลยต่างๆมาหลบซ่อนอย่างนั้นก็คือห้องหลบซ่อนเฉลยหรือว่าเป็นจุดที่เขามีการทำโทษเฉลยหรือว่าจุดที่เฉลยเข้าพักหลบตัวก็มีหลายจุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ในเชิงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจครับนอกเหนือจากการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติแบบนี้ที่นี่คือถ้ำเฉลยครับจังหวัดกาญจนบุรี
การเข้ามาเยี่ยมชมถ้ำเฉลยก็เข้ามาดูไม่ยากนะครับคุณผู้ชม เดินขึ้นทางเท้าเพียง 200 เมตร และเดินต่อไปในทางราบอีก 200 เมตร ก็จะถึงถ้ำเฉลยแล้ว มาถึงไซโยก จังหวัดกาญจนบุรี ณ ตำบลลุ่มซุมแห่งนี้ ถ้ำเฉลย ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่ไม่ควรพลาดกันนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดการท่องเที่ยวที่สดใหม่และก็น่าสนใจครับที่นี่คือถ้ำเฉลยนะครับคุณผู้ชมที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีโอกาสเมื่อไหร่ลองมาชมครับยังถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนเข้ามามากนักนะครับจะมาเรื่องราวของธรรมชาติหรือว่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์เนี่ยที่นี่ก็มีศึกษาให้ครบครันครับวันนี้คนที่เป็นลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
กุ้ง อาหารทะเลยอดนิยมที่ทั้งอร่อย ทำง่าย และถูกมองว่าเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี กุ้งอยู่ในเมนูตั้งแต่ต้มยำ ผัดกระเพรา กุ้งเผา ไปจนถึงกุ้งแช่น้ำปลา แต่ในความอร่อยนั้นมีรายละเอียดด้านสุขภาพที่คนจำนวนไม่น้อยมองข้าม เพราะกุ้งไม่ได้มีแค่เนื้อสีขาวหวานแดงอย่างเดียว แต่ยังมีบางส่วนที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารและสาธารณสุขแนะนำให้เลี่ยง หรืออย่างน้อยควรรู้ก่อนกิน หลายคนอาจสงสัยว่า กุ้งตัวหนึ่งๆทำไมถึงต้องเลือกกิน เลือกตัด ทั้งที่ปรุงสุกแล้ว คำตอบคือ เพราะกุ้งเป็นสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นทะเล พื้นดิน หรือแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งมีโอกาสสะสมเชื้อโรค สารปนเปื้อน และของเสียได้มากกว่าสัตว์บกบางชนิด โดยเฉพาะในยุคที่สิ่งแวดล้อมและคุณภาพน้ำเป็นประเด็นใหญ่ด้านสาธารณสุข ผู้เชี่ยวชาญจึงมักแนะนำให้ใส่ใจ 3 ส่วนของกุ้งที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อสุขภาพที่ดี ได้แก่ หัวกุ้ง เส้นดำที่หลังกุ้ง และเปลือกกุ้ง เริ่มจากส่วนแรกที่หลายคนยกให้เป็นของอร่อยที่สุด นั่นคือหัวกุ้ง หัวกุ้งไม่ใช่แค่ส่วนเพิ่มรสชาติ หากแต่เป็นที่รวมของอวัยวะภายในหลายอย่าง เช่น ต่อมย่อยอาหาร ระบบกรองของเสีย และอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเผาผลาญสารต่างๆ หัวกุ้งจึงเป็นบริเวณที่มีโอกาสสะสมเชื้อแบคทีเรีย ปรสิต รวมถึงสารปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อม เช่น ปรอท แคดเมียม และโลหะหนักอื่น ๆ ในทางปฏิบัติ หากหัวกุ้งเริ่มมีสีคล้ำ ดำ หรือมีกลิ่นผิดปกติ นั่นเป็นสัญญาณว่ามีการเสื่อมสภาพ และอาจเกิดการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ การกินเข้าไปอาจทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษ เช่น คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย หรือในบางรายที่ภูมิคุ้มกันต่ำ อาจเกิดการติดเชื้อรุนแรงได้ การกินในปริมาณมากและบ่อยอาจไม่เหมาะกับผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง ผู้ป่วยโรคหัวใจ หรือผู้สูงอายุ แม้จะไม่ได้หมายความว่าห้ามกินเด็ดขาด แต่ควรกินอย่างพอเหมาะ และเลือกจากแหล่งที่สด สะอาด และเชื่อถือได้ ส่วนที่ 2 ที่ควรใส่ใจคือเส้นดำที่หลังกุ้ง ซึ่งหลายคนอาจเคยได้ยินคำอธิบายมาบ้างว่าไม่ใช่เส้นเลือด แต่คืออะไร คำตอบคือ เส้นดำนี้คือระบบทางเดินอาหารและลำไส้ของกุ้ง ภายในบรรจุกากอาหาร เศษอินทรีย์ และสิ่งสกปรกที่กุ้งกินเข้าไปจากแหล่งน้ำ แม้ในทางวิทยาศาสตร์ การปรุงกุ้งให้สุกทั่วถึงสามารถฆ่าเชื้อโรคส่วนใหญ่ได้ และเส้นดำไม่ได้เป็นพิษร้ายแรงโดยตรง แต่การเอาออกก่อนปรุงอาหารถือเป็นสุขลักษณะที่ดี เพราะช่วยลดโอกาสการปนเปื้อน ลดกลิ่นคาว และทำให้เนื้อกุ้งสะอาด น่ารับประทานมากขึ้น โดยเฉพาะในเมนูที่ต้องการรสชาติสะอาด เช่น กุ้งลวก กุ้งนึ่ง หรือกุ้งผัดเบาๆ ในหลายประเทศ โดยเฉพาะร้านอาหารมาตรฐานสูง จะมีขั้นตอนการดึงเส้นดำออกเป็นเรื่องปกติ เพราะถือเป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมคุณภาพอาหาร และเป็นการลดความเสี่ยงด้านสุขาภิบาล แม้จะเป็นขั้นตอนเล็กๆ แต่สะท้อนถึงความใส่ใจในรายละเอียดที่ส่งผลต่อสุขภาพผู้บริโภค ส่วนที่ 3 ที่มักถูกเข้าใจผิดมากที่สุดคือเปลือกกุ้ง หลายคนเชื่อว่าการกินเปลือกกุ้งช่วยเสริมแคลเซียมให้กระดูกแข็งแรง แต่ในความเป็นจริง เปลือกกุ้งประกอบด้วยสารที่เรียกว่าไคติน ซึ่งเป็นใยอาหารชนิดหนึ่งที่ร่างกายมนุษย์ย่อยได้ยาก ไคตินไม่ใช่แหล่งแคลเซียมหลักอย่างที่หลายคนเข้าใจ และการกินเปลือกกุ้งจำนวนมากอาจทำให้ระบบทางเดินอาหารทำงานหนัก เกิดอาการแน่นท้อง ท้องอืด หรืออาหารไม่ย่อย โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ เด็กเล็ก หรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและลำไส้ กุ้งยังคงเป็นอาหารที่มีประโยชน์ ให้โปรตีนคุณภาพดี ไขมันต่ำ และทำอาหารได้หลากหลาย หากรู้จักเลือก กินให้พอเหมาะ และปรุงอย่างถูกสุขลักษณะ ที่เริ่มต้นจากจานอาหารตรงหน้า เพราะบางครั้งสุขภาพที่ดีไม่ได้อยู่ที่การกินแพงหรือกินยาก แต่อยู่ที่การกินอย่างเข้าใจและมีสติในทุกมื้อ
ไม่ว่าชีวิตคุณกำลังจมอยู่กับอะไร
จมกับหนี้นอกระบบ
จมกับภาระที่หนักอึ้ง
จมกับธุรกิจที่ต้องสะดุด
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนาน ไม่ได้รู้จักแค่เมื่อวาน You can do it, you can do it, you can do it ไม่ไหวก็แค่
ให้คุณได้หายใจอีกครั้ง ด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เข้าสู่ช่วงข่าวรอบวันค่ะที่เรารวบรวมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจทั้งเรื่องใกล้ตัวเรื่องไกลตัวเรื่องเล็กเรื่องใหญ่มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปด้วยกันนะคะทุกเรื่องราวที่หยิบยกมานำเสนอล้วนแล้วแต่สร้างสรรค์และมีประโยชน์ทั้งสิ้นวันนี้หยิบยกเรื่องราวอะไรมาติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
ปัญหาความเครียดในวัยทำงานกำลังกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวของสังคมไทย ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตพบว่าคนทำงานไทยกว่า40%มีความเครียดระดับสูงจากภาวะเศรษฐกิจความไม่แน่นอนทางธุรกิจรวมถึงรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงร่วมกับสถาบันวิชาการเพื่อความยั่งยืนทางสุขภาพจิตและภาคีเครือข่ายพัฒนาโครงการ My First Aid ปฐมพยาบาลใจโดยคนพิการเปลี่ยนบทบาทผู้รับความช่วยเหลือให้กลายเป็นผู้ช่วยดูแลใจผู้อื่น
นะผู้พิการเนี่ยจะมีทักษะพิเศษในการรับฟังนะฮะสร้างความเห็นอกเห็นใจได้นะครับเราก็ดึงเข้ามาช่วยในกระบวนการนี้ด้วยมาเรียนรู้ร่วมกันนะผ่านการร่วมไปแล้วแล้วก็มีการทดลองแล้วนะครับว่า เมื่อนำไป ปฏิบัติงานในสถานประกอบการเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะ เป็นนักรับฟังเราเรียกชื่อแบบเป็นทางการเลยครับว่าเป็นนักรับฟังพลังพิเศษนะครับนะฮะก็ จะเป็น ช่องทางที่เรียกว่าวินวินทั้งคู่ก็คือในฝั่งผู้พิการเองเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปทำงานในสถานประกอบการได้ในตำแหน่ง นักรับฟังนี้เลยนะเป็นการจ้างงานประเภทหนึ่งซึ่งจริงกระทรวงแรงงานเนี่ยเรามีกฎหมายที่จะให้ผู้พิการเนี่ยนะครับเข้าไปทำงานในสถานประกอบการอยู่แล้วในขณะเดียวกันสถานประกอบการเองก็ได้ประโยชน์นะฮะก็คือมีคนไปช่วยดูแล สภาพจิตใจของคนที่ปฏิบัติงานในสถานประกอบการนะครับเนี่ยเราก็เลยจะส่งเสริมให้เกิดโมเดลต้นแบบนี้ได้ทำการทดลองแล้วเนี่ยนะครับก็มีหลายสถานประกอบการเนี่ยรับไปทำงานนะครับเกิดทั้งการจ้างงานที่มากขึ้นสถานประกอบการเองก็ได้รับ มีคนไปช่วยนะฮะในการปฐมพยาบาลจิตใจนะครับทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันแล้วก็สร้างเป็นโมเดลต้นแบบเรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือแต่ขยายผลให้มากขึ้นซึ่งเราต้องทำงานนะกระทรวงแรงงานนะกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับหรือว่าในภาคส่วนของธุรกิจเนี่ยว่ามันมีกลไกนี้เกิดขึ้นแล้วทำยังไงนะครับ โดยเฉพาะกลไกการ training นะฮะตอนนี้เราก็มีแอปพลิเคชันอะไรที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับเรียกว่าแอปพลิเคชันสตินะครับ เข้าไป อะไรไปเรียนรู้ในนั้นแล้วก็อาจจะ พูดคุยนะฮะผ่านทางแอปได้ซึ่งเราจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสภาพจิตใจครับ
โครงการนี้พัฒนา 2 โมเดลสำคัญคือ หลักสูตรนักปฐมพยาบาลใจ ใช้แนวคิด 4S ดูแลใจตนเอง เสริมพลังเข้าใจผู้อื่น และทบทวนใจ ควบคู่การเรียนรู้แบบออนไลน์ onsite และ On the Job Training มีผู้ผ่านการอบรมกว่า 900 คน ในจำนวนนี้เป็นคนพิการกว่า 200 คน อีกหนึ่งโมเดลสำคัญคือการจ้างงานคนพิการเป็นนักรบฟังพลังพิเศษ ผ่านแอปพลิเคชันสติ เกิดการจ้างงานจริง 40 คน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 5 ล้านบาทต่อปี
เริ่มแรกเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เขาได้เล่าเรื่องของเขาก่อน นะครับจะให้เปิดเขาเล่าเรื่องของเขาก่อนแล้วจะถามจุดมุ่งหมายของเขาว่าเขาต้องการโทรมาด้วยเรื่องอะไร อะไรอย่างงี้ครับผมถ้าเกิดว่าเขาต้องการโทรมาแค่ระบายให้เราฟังเนี่ย เราก็จะบอกว่าเราเนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่รับฟังที่ดีสำหรับคุณ คุณรู้สึกสบายใจได้เลยเพราะว่า เราจะไม่เอาข้อมูลของคุณน่ะไปเปิดเผยที่ไหนอยากเล่าอะไรเล่ามาได้เต็มที่เลย เราก็ นั่งฟังอย่างเดียวแล้วเราก็สุดท้ายเราก็จะให้กำลังใจเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถามมาจากที่เราคุยกันในวันเนี้ย รู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วก็ เปรียบเทียบกันว่าระหว่างที่เรายังไม่ได้คุยกันกับ หลังจากที่เราได้คุยกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่ยังไงครับผม รู้สึกดีมากที่ว่ามีโครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่า มันได้ช่วยคน ให้เขาได้มีที่ปลอดภัยได้เล่าเรื่องที่เขามีความทุกข์ แล้วเขาหาทางออกไม่ได้เขาไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังบางทีเขาเจอปัญหาแบบว่าเล่าให้ที่บ้านฟังก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้ มาเล่าตรงให้ตรงนี้ฟังตรงนี้ยินดีรับฟังและเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขาผมก็รู้สึกว่ามีความสุข ที่ได้เป็น safe zone ให้กับ คนที่เขามีความทุกข์อะครับผม แล้วก็อยากให้ โครงการเนี้ย ขยายขอบเขตให้กว้างขึ้นไป เพราะว่าตอนเนี้ยมีผู้รับบริการที่รอให้รับคำปรึกษาเนี่ยเยอะมากเลยครับตอนนี้ เพราะว่าด้วยเศรษ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างหนึ่งเศรษฐกิจแย่ การทำงาน บริษัทถูกปรับลดพนักงานลงอะไรเงี้ยคนตกงานเยอะขึ้น เกิดความเครียดเยอะขึ้นตอนนี้จะติดต่อจิตแพทย์โดยตรงเนี่ยมันก็ยากอะครับมัน รอสายนานนะครับผมแต่ถ้าเกิดมีนักปฐมพยาบาลทางใจเข้ามาตรงนี้มันก็จะช่วย support เขาได้มากขึ้นนะครับผม
ผลการทดลองให้บริการในองค์กรมีการรับสายให้คำปรึกษากว่า 1,500 สาย รวมเวลาพูดคุยมากกว่า 29,000 นาที ผู้ใช้บริการให้คะแนนความพึงพอใจสูง และที่สำคัญช่วยลดความรู้สึกอยากทำร้ายตัวเองได้จริง ผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมศาสตร์ชี้ว่าการมีระบบดูแลสุขภาพใจในองค์กรช่วยให้บุคลากรมีภูมิคุ้มกันทางใจ รับมือความกดดันในชีวิตและการทำงานได้ดีขึ้น โครงการนี้จึงไม่ใช่แค่ดูแลสุขภาพจิต แต่คือการสร้างโอกาส สร้างอาชีพ และสร้างคุณค่าให้คนพิการ พร้อมวางเป้าพัฒนานักรบฟังพลังพิเศษให้ได้ถึง 500 คนในอนาคต เพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่เข้าใจ เห็นคุณค่าและไม่ปล่อยให้ใครต้องเผชิญความเครียดเพียงลำพัง
สมาคมการค้ายูโรเปียนเพื่อธุรกิจและการพาณิชย์ หรือ EABC โดยความร่วมมือกับ The Southeast Asia IP SME Help Desk ของคณะกรรมาธิการยุโรป จัดสัมมนา Strengthening IP Enforcement in Thailand: Challenges, Best Practices and the Role of Businesses in Combating Illicit Trade สร้างความเข้าใจของภาคธุรกิจ และการบังคับใช้กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา พร้อมด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้าผิดกฎหมายในประเทศไทย ผลักดันให้การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา มีประสิทธิภาพครอบคลุมยิ่งขึ้น เพื่อสร้างกติกาเศรษฐกิจ และเครื่องมือความโปร่งใส ยกระดับความเชื่อมั่นของประเทศไทยบนเวทีการค้าโลก
ในส่วนนี้เนี่ยการเจรจาการค้าเสรีก็มีมิติของการที่จะทำยังไงนะคะให้สามารถที่จะมีการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาได้เข้มแข็งมากขึ้นนะคะแล้วก็ดูในส่วนของมาตรการที่ควบคุมสินค้าผ่านแดนซึ่ง จะเกิดประโยชน์นะคะกับ การสนับสนุนในการที่จะป้องปรามสินค้าผิดกฎหมายสำหรับประเทศไทยเพิ่มเติมด้วยค่ะ
สำหรับเรื่องของการเจรจาไทย EU FTA อะค่ะ ก็คิดว่าจะตั้งเป้าจบให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าก็เป็นตามนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ท่านรัฐมนตรีด้วยที่จะเร่งให้ มีข้อสรุป จริงๆ เราก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายทั้งสองประเทศ และที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นประโยชน์กับภาคธุรกิจ แล้วก็ประชาชนสองฝ่ายด้วยค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คณะกรรมการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยจีน และไอคอนสยาม จัดงานไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่จีน ณ มณฑลพิธีลานโค้งน้ำท้องมังกร ไอคอนสยาม โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติร่วมงานกว่าพันคนพร้อมการแสดงเชิดสิงโตและพิธีนำไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ นำโดยดร.คฑาชินบัญชร พรีเซนเตอร์เที่ยวไทยรับพลังบวก โดยผู้ร่วมพิธีจะได้รับส้มมงคล และยันเจ้าพ่อเสือเสริมสิริมงคลตลอดทั้งปี ดร.คฑาระบุว่าการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภคือการเริ่มต้นปีใหม่จีนด้วยพลังใจและความตั้งใจ ควบคู่การวางแผนชีวิต การงานและธุรกิจ มีเป้าหมายชัดเจน และใช้พลังศรัทธาเป็นแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จในแต่ละปี
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการท่องเที่ยวและหลากหลายที่ช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้น ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ